มีของมันปรุง มันเป็นของมันเองเลยลักษณะนั้น แต่เฮาไปจ่อ เฮาไปให้ความสำคัญมัน เลยเซาซ้ำ เลยออก เลยเมื่อย
แม่นค่ะหลวงพ่อ <laughs> เป็นมานานแล้วค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็แก้บ่ได้นะคะ
บัดนี้
ค่ะ
ถ้ามันเป็นอีก มันสิเป็นแนวใหม่เด้ คือจั่งมันรู้ไว้นี่ จักว่า ถ้ามันเป็นอีก ให้เฮ็ดแก้เฮ็ดนี่ มันสิเป็นอีกแนวใหม่อีกแบบหนึ่งเด้อ สิตั๋วพวกเจ้าอีกแบบหนึ่ง ให้พวกเจ้าออกจากลม ส่วนมากพวกนั่งหลับตานี่สิเป็นเด้อ
ค่ะ แม่นค่ะ
นั่งลืมตาเฮ็ดแน่ สมาธิบ่ได้แปลว่าหลับตาอย่างเดียว
ค่ะ
มืนตาเฮ็ด ค่ะ เด้อ
ค่ะ
แล้วก็นั่งน่ะ อย่าไปอดเอาแต่ในท่าเดียวหลาย มันปวดขา มันปวดขา มันปวดแอวเด้อ
ค่ะ แม่นค่ะ
เปลี่ยนท่าได้ แต่ว่าอย่าเปลี่ยนออกจากลมหายใจ ลมหายใจเป็นหลัก ลมหายใจนี่เป็นหลัก แล้วพวกเจ้าค่อยๆเคลื่อนเอาตัว พวกเจ้าบ่ทันชำนาญ เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
อย่าเอาใจไปจ่อกับท่าขา กับปวดขา อย่าเอาใจไปจ่อกับปวดหลังทับ หรือนี่ก็แล้วแต่
ค่ะ
ให้พยายามทรงอยู่ในลมหายใจอย่างเดียว แล้วก็เปลี่ยนท่า เวลาเขาเจ้าเดินจงกรมนั่นน่ะ หลับตาอยู่บ่
บ่ค่ะ
แน่ เดินเฮ็ดหยังเอา
เดินใส่สมาธิ
เดินจับลมหายใจ เด้อ
เจ้าค่ะ
เห็นว่ายืนเดินนั่งนอน จ่ออยู่กับลมหายใจอย่างเดียว บ่ต้องไปสนอย่างอื่น นี่แหละคือความเข้าใจที่เฮาอาจจะได้ยินได้ฟังมาแล้วเข้าใจว่าสมาธิต้องนั่งท่าเดียว ต้องหลับตา
ค่ะ
ต้องวางมือแบบนี้ ต้องใส่ชุดขาว เห็นบ่
ค่ะ
สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบอันเป็นอุเบกขา
ค่ะ
ปราศจากความคิดปรุงแต่งในเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ นี่คือที่สุดคำแปล ทำความเข้าใจว่ามันเป็นจั่งซี้ แต่ว่าในขณะที่เฮาปฏิบัตินี่ เฮาจะพยายามรู้จับลมหายใจเข้าออกอย่างเดียว ถึงแม้นว่าอาการความรู้สึกอันอื่นเกิดขึ้น ซึ่งเป็นปีติ พวกเจ้าก็ได้ยินได้ฟังว่าวิตกวิจารปีติ แม่นบ่
เจ้าค่ะ
วิตกคืออยู่กับลมหายใจนี่ หายใจเข้าหายใจออก วิจารประคองลม อย่าประคองไว้ อย่าคิดไปทางใหม่ วิตกวิจารปีติ อาการปีติอาจจะขนลุก ก็บ่ต้องไปสนใจมัน ให้รู้อยู่ซื่อ เมื่ออาการปีติขึ้นแล้วเกินเอกัคคตา ถ้ารักษาแค่เบื้องต้นตัวนี้ไว้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ต่อมามันสิเริ่มลึกเข้า ลึกเข้า ลมสิละเอียดเข้า ละเอียดเข้า เอ๊ะ กูคือบ่บริกรรม เอ๊ะ กูคือบ่หายใจ เห็นบ่ เอ๊ะ กูคือหายใจบ่เข้า
ค่ะ
นี่มันสิตั๋วไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ลมมันสิค่อยละเอียดเข้า ละเอียดเข้า บางคนสิเป็นอาการแน่นหน้าอก หายใจบ่เข้าเด้อ
ค่ะ
บางคนสิเป็นอาการลมหายเลย แล้วก็นำลม
ค่ะ
คือบ่หายใจ กูคือบ่ภาวนา ว่าเด้ ฝึกให้มาก ทำให้มาก ทำให้บ่อย เดี๋ยวพวกเจ้าสิค่อยๆ ชินว่าที่ไหนได้ ทั้งเบิดนี่เอาแค่ลมได้บาด รู้แต่ลมเข้า รู้แต่ลมออก
ค่ะ
เพราะเฮาบ่ไปจ่อกับอาการที่ว่าหายใจบ่เข้า พวกเจ้าสิลืมเองบัดนี้ พวกเจ้าสิอยู่กับลมเอง ที่จริงมันเป็นจั่งซั้นของมันเด้ แล้วเฮาไปให้ความสำคัญมัน
แม่นเจ้าค่ะ
เฮาไปจ่อ เฮาไปหาเหตุผลมันแหม
ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ มันแน่น
แน่นไปเรื่อยแล้ว
แน่นแล้วก็
ทั้งคิดหาเท่าใด ทั้งแน่น ทั้งฟุ้งซ่าน แล้วเซาซ้ำ
เจ้าค่ะ
ไปมาย้านตายซ้ำ เอาไปมาเลยย้านตาย นั่งอีกก็ย้านไปเป็นแบบนั้นอีกบัดนี้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เปลี่ยนใหม่เลยบัด กำลังเฮาบ่ทันพอที่สิวางเรื่องนี้ เฮายังคิดอยู่
เจ้าค่ะ
บัดนี้อย่าเอาท่าเดียวหลาย พวกเจ้าเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดหยัง ซักผ้าล้างถ้วยปัดกวาดถูบ้านอยู่ก็ซ่าง พยายามจับอยู่กับลมหายใจมันได้ ทั้งๆ ที่ยืนเดินนั่งนอนนั่นแหละ ทุกอย่างเลย แต่มันสิค่อยชิน ชินในลมเอง แม่นอาการอื่นๆ มาพวกเจ้าสิบ่ไปจ่อ บ่ไปหาเหตุผลกับอาการอื่นที่เป็นนี่นะ
ค่ะ
บัดนี้มันเซาเป็นเด้ เพราะว่าเฮาบ่สิสนใจมันเนาะ
ค่ะ
มันเซาเป็น บัดนี้เป็นแนวใหม่เด้บัดนี้
ค่ะ
มันสิตั๋วอยู่เรื่อย บัดนี้สิเป็น อันคือจั่งคนอยู่แค่นี้แหละ เข้าออกอยู่แค่นี้ รู้อยู่แค่นี้ รู้จักวิธีปฏิบัติโดยการทรงฌาน เบิ่งสิบอกวิธีมันง่ายๆ หนึ่งดอก แค่เจ้าเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเจ้าบัดนี้ หายใจเข้าพุทโธ พุทโธ ธรรมดา เจ้าสิมีอาการหนึ่งนิ่มๆ นวลๆ อยู่ระหว่างสันจมูกเจ้าเอง เฮ็ดโลดนั่นก็ได้เฮ็ด เหลือบตาเบิ่งปลายจมูก เห็นลางๆ เป็นเทคนิคในการลัดสั้นแห่งอานาปานสติ เป็นวิธีการทรงฌาน เจริญฌาน เจริญสติ สติปัฏฐานสี่เด้ หาวิธีลัดเอาแบบง่ายๆ ทั้งที่วางมือธรรมดา เราบ่ต้องไปเคร่งเครียดมันดอก พวกเจ้าจะเห็นความรู้สึกนิ่มนวล นิ่มนวลอยู่นี่ เป็นนิ่มๆ นวลๆ เนิบๆ เงียบๆ ก็ว่าไป
อ๋อ ฮู้แล้วค่ะ
เป็นบ่
ไปตามตรงนั้นแล้ว
พวกเจ้าอย่าไปตามพี่เด้
อ๋อ ค่ะ เอาตามค่ะ
เอาแค่นี้ เดี๋ยวจะเพิ่งว่าฮู้แล้ว ต้องเฮ็ดให้มันได้ซะก่อน บ่แม่นฮู้
เจ้าค่ะ
โดยการจำเด้ เขาสิให้พวกเจ้าเฮ็ดนั่น ให้พวกเจ้าได้เข้าถึงความจริง ความเป็นจริงของเจ้าของเลยแหม บ่แม่นว่าจำไปเฮ็ดเด้ เดี๋ยวนี้ เขาสิให้เฮ็ดให้มันได้เดี๋ยวนี้ แต่ได้แล้ว อ๋อ แบบนี้นี่เอง จั่งไปเฮ็ดเอา สืบต่อเอา
ค่ะ
เหลือบตาลงปลายจมูก หายใจเข้า พุทโธ พุทโธ ธรรมดา ความรู้สึกหนึ่งๆ นิ่มนวลอยู่ระหว่างสันจมูก เป็นความรู้สึกแบบคือนักเดียมดังนี่แหละ ถ้าผู้ใดมีความรู้สึกแล้ว เฮาสิให้มันขึ้นไประหว่างกลางคิ้วและกลางหน้าผาก แย้มปากขึ้นจักหน่อย สูดลมเข้าบัดนี้ วืดเข้าไป สูดลมเข้า มันสิขึ้นระหว่างกลางคิ้วกลางหน้าผากเอง แย้มปาก สูดลมเข้า นิ่มๆ นวลๆ อยู่กลางหน้าผาก คือเย็นๆ ลึกๆ นั่นล่ะ มีผู้ใดเป็นหรือยัง จักคนหรือยัง เป็นแล้วบ่ เป็นจักคนบ่ ความรู้สึกนี่ ความรู้สึกคือจั่ง ฮะ
ค่ะ ลมมันผ่าน
พี้ มันมาพี้เด้ลม พี้ มันลมมากลางหน้าผากพี้เด้ ลมมากลางหน้าผาก เป็นเย็นๆ ลึกๆ แม่นบ่ คือในกระดานหน้าผาก บัดนี้หลักการเฮาบ่ต้องใช้ ถิ่มหลักการ อันนี้แค่วิธีว่า ความรู้สึกนี่เป็นอาการปีติ เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌาน อยู่ในฌาน ฌานที่หนึ่ง ธรรมดา เนี่ย วิตก คือรู้ลมหายใจเข้าออก วิจารประคองลมไว้ ปีติเกิด นี่ปีติเอา เฮาหาวิธีให้มันมาเกิดหม่องเดียว ที่จริงปีติมันมีหลายกว่านั้น แต่เฮามารวมหม่องนี้มันหม่องเดียว เฮาคิดให้มันเป็นมันบ่เป็นเด้ เฮาต้องอยู่แค่กับลมมันจั่งเป็นขึ้นมาเอง แม่นบ่ล่ะ บัดนี้ย่างเดินจงกรมเขาก็เดินจับลมอันนี้ แต่กี้เฮาบ่รู้จักว่าก้าวขวาพุทก้าวซ้ายโธ แต่ก็ยังสูงคือเก่าอยู่นี่แหม เพราะว่าหยัง บ่ได้บังคับ บ่ได้พยายามข่มจิตไว้ บ่ให้คิดฟุ้งซ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้ อารมณ์มันเกิดตามความคิด คิดหาผู้ซัง ซังโลดแล้ว สูนขึ้นโลดแล้วเนาะ จั่งซั้นอีหลีนั่นแหล้ว นี่แหละวิธีเฮาสิระงับดับความโกรธ เฮาสิรู้ ก็เลยว่า เรียกว่าทรงฌานหรือวิหารธรรม เอาตัวนี้เป็นเครื่องอยู่ ยืนเดินนั่งนอนได้เบิด ทั้งหลับตาและลืมตาเด้อ ส่ำนี้หนึ่งเด้ ให้พาเฮ็ด เฮ็ดอยู่ส่ำนี้ แต่พวกเจ้าประคองไว้ซุมื้อซุมื้อ มื้อละเล็กมื้อละน้อย เฮ็ดได้มั่งบ่ได้มั่ง
มันตัดอัตตาบ่ได้
ฮะ
ตัดอัตตาบ่ได้ คิดว่ามีแต่น้อยใจอยู่
มันก็น้อยใจตัวพวกเจ้าไปคิด เห็นบ่ล่ะ พวกเจ้าสิไปคิดหาเหตุผล อยากให้เขาว่าเจ้าของดี มันจะเข้าข้างตัวเอง มันจะอธิบายเหตุผลนั่นนั่นนี่นี่
มันอยากเป็นคนดี
ให้เขาเข้าใจเจ้าของ อยากให้เขาเชื่อเจ้าของ นั่นแหละ มันเป็นหยังสิตัดบ่ได้บัดนี้ เพราะว่าเจ้าของออกไปคิด บัดนี้เฮาบ่คิด ไผสิเว้าหยังก็ซ่าง อย่าเอา เฮาสิละอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ ความพอใจของพวกเจ้านั่นเฮ็ดให้พวกเจ้าน้อยใจ พวกเจ้าพอใจให้คนย้อง ให้คนว่าเจ้าของดี พวกเจ้าเลยออกไปคิดปรุงแต่งสารพัดนานา หรือหาวิธีเอาใจเขาเพื่อให้เขามาเข้าใจเจ้าของหลายอย่าง มันต้องละอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจ คำว่าอาสวะขยะ อาสวะคืออารมณ์เด้ อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนี่เอง นี่แหละอาสวะ เฮาสิปราศจากความคิดปรุงแต่งมันจั่งสิละได้ ฝึกตัวนี้ไปซะก่อน ฝึกไปเรื่อยๆ ละได้หรือบ่ได้มันสิเป็นดอก เด้อ เฮ็ดเป็นแล้วตัวบาดนี้ เหลือบตาลงง่ายๆ หนึ่งเด้บาดนี้ บ่หาแต่หลับตา เหลือบตาลงไปจั่งซี้ปุ๊บ แล้วก็ทรงความรู้สึกนี่ไว้เด้อบาดนี้ นี่แหละเอิ้นว่าอาการปีติ เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌาน บ่หาแต่หลับตา บ่หาแต่นั่งท่าเดียวเด้อบาดนี้
ไปเอาตั้งแต่มันแน่น มันแน่นขึ้นบ่อยู่ แต่ก็
มันก็แน่นอยู่หั่นแหละ เห็นบ่
เจ้าค่ะ
เอาใหม่บัดนี้เด้อ
เจ้าค่ะ
ลองเปลี่ยนใหม่เบิ่ง
เจ้าค่ะ
เฮาสิคิดให้เอามันเกิด มันบ่เกิดเด้
ค่ะ
เกิดบ่ได้ เอาคิดให้มันเกิด เอา
ค่ะ
บ่ได้ เจ้าต้องเลิกคิด แม่นบ่
ลมค่ะ
แม่น อยู่กับลมไปซื่อๆ มันก็เป็นของมันเอง แต่ว่าล่ะ
เจ้าค่ะ
เหลียวเบิ่งพุ้น เหลียวเบิ่งพี้ แต่ว่าเหลียวเบิ่งอยู่ แต่ว่าความคิดเฮาบ่ไป
เจ้าค่ะ
ความคิดเฮาอยู่ประคองลมไว้ซื่อๆ นั่นแหละวิธีละอัตตา พวกเจ้าออกไปคิดจั่งใด พวกเจ้าก็สูนขึ้นแล้ว ตัวตนก็เกิดขึ้นแล้ว อารมณ์ความรู้สึกนั่นเอิ้นว่าอัตตา พอใจกับบ่พอใจนี่แหละอัตตา หรืออาสวะขยะ พวกเฮาข้องเกี่ยวอยู่ คนเฮามันข้องอยู่สองอารมณ์ พอใจกับบ่พอใจเนาะ แต่อุเบกขา นี่อุเบกขา นี่ก็เอิ้นว่าอุเบกขาเด้อหวาน
เจ้าค่ะ
ถ้าพวกเจ้าอยากดับภพดับชาติ ตอนนี้ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ได้นี่ เฮาข่มภพชาติไว้ตลอด ภพนี่คืออารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจและไม่พอใจ น้อยใจหรือดีใจก็ตาม นั่นแหละเอิ้นว่าภพเบิดเด้อ
เจ้าค่ะ
ตัวนี้ต้องปราศจากการคิด มันจึงเป็นอุเบกขาได้เนาะ
เจ้าค่ะ
นี่แหละเอิ้นว่าข่มภพดับภพก็เลยเด้อ พวกเจ้าออกไปคิดจั่งใด สูนจั่งใดก็ภพเกิดขึ้นแล้วทันทีเลย
ถ้ามันไปทางใดก็ไปนำมัน
และบ่ซั่นก็จะว่า จิตที่ถูกโลกธรรมกระทบแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหว ก็ต้องอาศัยตัวนี้เป็นเครื่องฝึกหัด เป็นเครื่องอยู่ วิหารธรรม ที่เอิ้นว่าวิหารธรรม เอาตัวนี้เป็นอยู่ โดยอานาปานสตินี่เอง อันนี้แหละอานาปานสติเนาะ อันนี้แหละโพชฌงค์เจ็ดเลย บัดนี้คำว่าโพชฌังโคสติสังขาโตนี่ เฮามีสติระลึกนึกถึงเลือกเฟ้นธรรมที่เหมาะสมกับจริตนิสัยตัวเอง หรือง่ายต่อการปฏิบัติตัวเองเนี่ย ธรรมวิจยะแล้ว เลือกเอาอานาปานสตินะ เมื่อเลือกแล้ว ตั้งจิตตรง ดำรงสติให้มั่น รู้ลมหายใจเข้าออก ประกอบไปด้วยความเพียร คือประคองลมบ่ให้ไปทางใหม่ เห็นบ่ ปีติย่อมเกิดขึ้น ปีติเกิด มันสินิ่มนวลจากนี้ขึ้นมาหานี่ เห็นบ่ แล้วปีติเกิดขึ้น เมื่อปีติเกิดขึ้นแล้ว ปัสสัทธิย่อมเกิด ปัสสัทธิคือความสงบเย็นใจของเจ้าของเอง บ่มีความกังวล บ่มีความสงสัย บ่มีความเร่าร้อน แม่นบ่เมื่อกี้นี่
เจ้าค่ะ
นี่แหละเอิ้นว่าสมาธิเกิดแล้ว จิตตั้งมั่น
เจ้าค่ะ
เมื่อผลของการจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นคือมันบ่คิดพุ้นคิดพี้เด้ อุเบกขาจึงเกิดตามนี่ เห็นบ่ อุเบกขาเป็นผล คือเฮาเป็น เมื่อกี้ที่เฮาเป็น ถ้าบ่อุเบกขามันบ่เป็นเด้นั่นน่ะ ลองคิดเอาแม้ แต่มันคิดเป็น ข้อยเว้าไปก่อน พวกเจ้าคิดไปนำ คิดไปนำ คือบ่เป็น นี่แหละประคองรักษาลมไว้ เฮ็ดได้ทุกอย่าง เฮ็ดได้ทุกสถานการณ์ เฮ็ดได้ทุกที่เด้อ
เจ้าค่ะ
บ่ซั้นเพิ่นสิว่ายืนเดินนั่งนอนให้รักษารู้สติกับลมหายใจเข้าออก เฮ็ดเท่านี้
เจ้าค่ะ
เดินน่ะมันหลับตาเดินอยู่บ่คนน่ะ
บ่ค่ะ
ไปฝึกเดินจงกรมน่ะ
แบบนั้นคือลางเทื่อเนาะค่ะ เวลาอันหลับไปแล้วบาดนี้ปากมันจะแย้มออกมาแม่นบ่เจ้าค่ะ ปากแย้มออกมาแล้วบาดนี้เหมือนกับน้ำลายมันจะหกนี่ ไปคิดนำมันน่ะ
ไปคิดนำมัน
ค่ะ
นั่นออกแล้วเห็นบ่ล่ะ แต่เปลี่ยนบ่องใหม่เบิ่งบาดนี้ อย่าไปเข้าใจตั้งแต่ว่าสมาธิต้องหลับตา บ่แม่น
ค่ะ
สมาธิคือการประคองจิต
ค่ะ
ไม่ให้คิด ไม่ให้นึก ประคองไว้ไส ประคองไว้ลม รู้อยู่กับลมเข้าออกเท่านี้ เฮ็ดดูๆ
เจ้าค่ะ
แล้วพวกเจ้าอัน การได้ยินได้ฟังมาอีหลีแล้วพวกเจ้าสิจำฝังใจว่าต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ ละออก การปฏิบัติทุกครั้งให้เหมือนเริ่มต้นใหม่เด้อ อย่าลืม
เจ้าค่ะ
ให้คือพวกเจ้าเริ่มต้นใหม่ พวกเจ้าอย่าเอาของเก่าเข้ามาเทียบเด้ พวกเจ้าสินั่งนึกแต่อดีต
เจ้าค่ะ
แม่นบ่ล่ะ มื้อนั้นสงบแบบนั้น มื้อนั้นเป็นแบบนี้เนาะ นั่นแหละ วางอดีตบ่เป็น สิไว้อันนั้น ไปนึกถึงพวกคนที่เป็นตาซัง คนที่เป็นตาฮักอยู่หั่น นี่แหม ปัจจุบันคือลมหายใจเด้ อนาคต เฮาหวังอยากสงบ นั่น อนาคตเห็นบ่ มันบ่ถึง มันบ่สงบดอก อดีต เคยสงบแบบนี้ เคยได้ยินได้ฟังมาแบบนี้ เคยเป็นแบบนี้ อยากให้มันเป็นคือเก่า มันบ่เป็นเด้อ
เจ้าค่ะ
การปฏิบัติทุกครั้งเหมือนเริ่มต้นใหม่ เทของเก่าถิ่มให้เบิด เห็นบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
คำว่าปัจจุบันคือลมเข้าออกเท่านี้ นอกนั้นบ่ปัจจุบันเด้ ถ้าพวกเจ้าออกไปคิด เข้าใจบ่ล่ะ
เจ้าค่ะ
นี่แหละ รู้อยู่แต่แค่ลมเข้าออกนี่
ค่ะ
ทำงานอยู่มันก็เฮ็ดได้เด้ แต่ว่าช่วงฝึกแรกๆน่ะ ไปค่อยๆเฮ็ดเอาซะก่อน
เจ้าค่ะ
คล่องแล้วน่ะ โอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ เขาเจ้ารู้ลมเข้าออกตลอด
สาธุ
นั่นแหละละแล้ว
เจ้าค่ะ
เป็นหยังคือว่าละแล้ว มันบ่คิดทางอื่น เห็นบ่
ค่ะ
มันอยู่แต่ในลม ละกับลืมคือสิ่งเดียวกัน ละ ละ ลืม รู้สึกตัวทั่วพร้อม แม่นบ่บาดนี้
แม่น
แล้ว หลักสัมมาและมิจฉานี่
ค่ะ
ก็เลยว่าทำความเข้าใจบ่เป็น
แม่น
จักสิเอาหยังกันแน่
แม่นเจ้าค่ะ
องค์นี้คือว่าจั่งซี้ องค์นี้คือว่าจั่งซี้ บ่จักเนาะ
ค่ะ
วางความเห็นทั้งเบิด แล้วมาฟัง แล้วมาเฮ็ดเอาในลมเลย
เจ้าค่ะ
นะ จึงบอกว่าบ่ต้องเอาคำไผบาดนี้ จั่งว่า
เจ้าค่ะ
เอาของเจ้าของเลย ลมเข้าออก แค่นี้ นี่เลยเอิ้นว่าปัจจุบัน
เจ้าค่ะ
เฮ็ดส่ำนี้
ค่ามาก ค่ามาโดนละ
ฟังไปเรื่อยๆ เข้าใจเอง
เจ้าค่ะ
รู้จักคักแล้วบาดนี้ อันนี้แหละเอิ้นว่าปีติเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าอุณาโลม อุณาโลมแปลว่า นิ่มๆ นวลๆ อยู่กลายมาผาก ที่จริงมันคืออาการปีติ แต่ว่าปีติมันรวมใหญ่ มันหลายแบบ เดี๋ยวต้อง
ค่ะ
ขนลุกขนพองสยองเกล้า อุทกาปีติ มีแสงสว่าง มีนั่นนี่ ขี้คร้านอธิบาย เอาหม่องนี้โลด จบโลด เด้อ
เจ้าค่ะ
ไปเมื่อบัดนี้ก็ไปเฮ็ดเอา
สาธุค่ะ จะมากราบหลวงพ่อเด้อ